ทันที สิบตรีประสานได้ไปเหยียบกับระเบิดจากผู้ก่อการร้ายที่ฝังไว้ เกิดระเบิดขึ้นมาทันทีปรากฏว่าร่างของสิบตรีประสานกระเด็นกระดอนลอยและตกลงพื้นไฟไหม้เสื้อผ้าขาดหมดอัศจรรย์ร่างกายของสิบตรีประสานไม่มีรอยบาดแผลจากสะเก็ดระเบิดเลยทหารทั้งกองร้อยทึ่งในการรอดตายของสิบตรีประสานต่างมาขอดูที่ตัวของสิบตรีประสาน มีอะไรดีพบว่ามีพระสมเด็จของหลวงพ่อมุ่ยหลังจากนั้นไม่กี่เดือน ทหารก่อนจะไปเวียดนามมาขอน้ำมนต์จากหลวงพ่อกันอย่างมากมายรายที่สอง นายลานสว่างศรีกำนันตำบลหนองผักนาคอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี ได้นำรถบรรทุก10 ล้อวิ่งไปยังจังหวัดขอนแก่นอยู่มาวันหนึ่ง ได้ให้โชเฟอร์ขับรถเข้ามาเที่ยวในเมืองโชเฟอร์ไม่เห็นไม้กั้นลงบริเวณทางข้ามรถไฟ